สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโปเกมอนมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าในการออกแบบโปเกมอนแต่ละตัวนั้น นอกจากรูปลักษณ์แล้วเพื่อให้โปเกมอนตัวนั้นๆมีมิติน่าค้นหามากขึ้น ทางผู้พัฒนาก็ได้ออกแบบพวกมันให้มีต้นแบบหรือมีที่มาจากโลกของเราจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมาจากเรื่องเล่า ตำนาน นิทานพื้นบ้านอะไรพวกนี้นะครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือ 8 โปเกมอนที่มีที่มาจากตำนานหรือเรื่องเล่า เดี๋ยวผมจะเล่าถึงตำนานก่อนนะครับ แล้วระหว่างเล่าให้ทุกคนเดาในใจว่าตำนานนี้ถูกสร้างมาเป็นโปเกมอนตัวไหน และผมจะเฉลยตอนเล่าตำนานนั้นจบ โอเคไหมครับ มาเริ่มที่ตำนานแรกกันเลย ตำนานปลาดุกยักษ์ โอนามาสึ โอนามาสึ ตำนานปลาดุกยักษ์ที่ว่ากันว่าเป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่น โดยสิ่งมีชีวิตนี้จะอาศัยอยู่ใต้เกาะต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยมันมีนิสัยชอบขยับตัวไปมานะครับ จนทำให้เกิดแผ่นดินไหวในเกาะต่างๆในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งต่อมานะครับ ก็ได้มีเทพเจ้าที่ชื่อทาเคมิคาซึจิ ได้ออกมากำราบเจ้าปลาดุกยักษ์ตัวนี้ได้สำเร็จ ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้นะครับ ก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่ศาลเจ้าในเมืองคาชิมะ ซึ่งเทพเจ้าทาเคมิคาซึจินั้นจะยับยั้งการขยับตัวของนามาสุด้วยหินขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าคานาเมะอิชิกดทับไว้นะครับ แต่เมื่อเทพเจ้าทาเคมิคาซึจิชะล่าใจหรือต้องไปเข้าเฝ้าเทพเจ้าองค์อื่น หินที่กดทับไว้ก็จะหลวมนะครับทำให้นามาสึใช้โอกาสนี้ในการขยับตัวจนทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง และชาวญี่ปุ่นยังมีความเชื่อที่สืบต่อกันมาอีกว่า เมื่อเห็นมีปลาดุกมีอาการดิ้นพล่านว่ายน้ำแปลกๆเมื่อไหร่แล้วก็นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในอีกไม่ช้า และตำนานนี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างโปเกมอนตัวที่ชื่อ เฮรัชชะโปเกมอนตัวใหม่ในเจน 9 นั่นเอง อะไรนะ ทุกคนไม่ได้เดาตัวนี้กันไว้เหรอ ตัวนี้แหละทุกคนเนี่ยตามตำนานเลยปลาดุกยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยมีตรงไหนไม่ใช่ตามตำนานบ้างครับ หยอกหยอกจริงๆแล้วโปเกมอนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานเรื่องนี้ก็คือนามาซึนนะครับ สังเกตจากชื่อของมันนะครับ แค่ตัดตัวสะกดตัวสุดท้ายออกไปเท่านั้นเอง แต่นามาสึก็แปลว่าปลาดุกอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างนะครับนามาซึนยังเป็นประเภทน้ำกับดินด้วย และเพื่อให้ตรงกับตำนานนะครับ ในเกมหรือในแอนิเมชันนั้นตัวนามาซึนนั้นก็สามารถใช้ท่าแผ่นดินไหวได้ด้วยนั่นเองครับ แต่เฮรัชชะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ตำนานเรื่องที่2ครับ ภูตหิมะยูกิออนนะ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับยูกิออนนะเป็นชื่อที่ใช้เรียกภูตหิมะที่มีรูปร่างเป็นสตรีที่งดงาม โดยเรื่องเล่านี้ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่ยุคมุโรมาจิประมาณปีคศ 1300 นู่นเลยครับราวๆ700 ปีก่อน ว่ากันว่ายูกิออนนะเป็นจิตวิญญาณแห่งฤดูหนาว ซึ่งยูกิออนนะนี้จะมีลักษณะเป็นผู้หญิงสาวสวย สวมชุดกิโมโนสีขาวสะอาด นางจะปรากฏตัวบนภูเขาหิมะในวันที่มีพายุหิมะ และหลอกล่อให้ผู้ชายที่หลงใหลในความงามของนางไปสู่ความตาย มีเรื่องเล่าว่าในคืนที่มีพายุหิมะ มีคนพบผู้หญิงกำลังยืนกอดเด็กเอาไว้ในอ้อมแขน เธอขอให้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาช่วยกอดให้ความอบอุ่นกับเด็ก ถ้าใครให้การช่วยเหลือเด็กในอ้อมแขนก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าร่างของเด็กนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง หรือจนกว่าคนที่อุ้มเด็กนั้นจะแข็งตาย นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าถ้าหากใครปฏิเสธไม่ให้ความช่วยเหลือ ก็จะถูกยูกิออนนะผลักตกลงไปในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ สรุปช่วยก็ตายไม่ช่วยก็ตายนะครับ ชาวญี่ปุ่นจึงค่อนข้างกลัวกับปีศาจตัวนี้มากเลยนะครับ เวลาต้องขึ้นไปบนภูเขาที่มีหิมะ และตำนานนี้นะครับก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างโปเกมอนที่ชื่อว่ายูกิเมโนโกะซึ่งดีไซน์ของมันนั้นก็จะมีตรงส่วนสีขาวนะครับ มันจะดูคล้ายกับชุดกิโมโน และแถบสีส้มก็คล้ายกับผ้าที่ใช้คลาดนะครับ มันเป็นประเภทผีกับน้ำแข็ง และจะมีแต่ยูกิวาราชิเพศเมียเท่านั้นที่จะวิวัฒนาการมาเป็นยูกิเมโนโกะได้ ตำนานเรื่องที่ 3 ครับ ปีศาจจอมกลืนกินความฝัน บาคุ บาคุในภาษาญี่ปุ่นนั้นแปลว่าสมเสร็จนะครับ เป็นปีศาจในความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เชื่อกันว่ามันเป็นปีศาจที่คอยกินฝันร้ายของผู้คน ว่ากันว่าบาคุนั้นมีรูปร่างคล้ายหมี และมีส่วนผสมของสัตว์หลายๆชนิดรวมกัน เช่น มีนอคล้ายแรด มีจมูกเป็นงวงคล้ายช้าง มีเท้าเหมือนเสือ และมีหางเหมือนวัว ชาวญี่ปุ่นโบราณเชื่อว่าเมื่อมีฝันร้ายหรือลางร้าย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการกระทำของปีศาจ เช่นจานชามเกิดบิ่นหรือแตกหักเองโดยไม่มีใครทำ กาต้มน้ำส่งเสียงดังเหมือนคนร้อง หรือเสื้อผ้าปรากฏรอยเลือดเป็นต้น ให้ท่องคาถาว่าบาคุคุระเอะ3 ครั้งนะครับ ซึ่งแปลว่าบาคุจงมากินฝันร้ายของข้า บาคุก็จะมากินความฝันร้ายนั้นให้นะครับ และจะเปลี่ยนจากฝันร้ายให้กลายเป็นดี ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปีศาจที่ดีนะครับ และตำนานนี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโปเกมอนที่ชื่อว่าสลีฟกับมูชาน่านะครับ ใครเดาเป็นหนึ่งใน2ตัวนี้ก็ถือว่าเดาถูกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าดีไซน์ของ2ตัวนี้นั้นมาจากสมเสร็จนะครับ และทั้ง2ตัวนั้นยังสามารถใช้ท่า Dream Eater หรือว่าท่ากลืนกินความฝันได้ด้วยนั่นเอง ตำนานที่ 4 นะครับ ผีสาวสองปากฟุตาคาจิออนนะ ผีสาวสองปากฟุตาคาจิออนนะเป็นภูตผีอีกหนึ่งในเรื่องเล่าของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมักจะสิงอยู่ในร่างของหญิงสาว และจะแสดงตัวเมื่อมีอาการหิวโหย โดยปกติแล้วผีสาวสองปากจะมีลักษณะเหมือนหญิงสาวทั่วๆไป แต่ความน่าสยดสยองของผีตนนี้จะซ่อนอยู่ที่ด้านหลังของศีรษะ ซึ่งจะปรากฏเป็นปากที่สองอันแสนน่าเกลียด ผีสาวสองปากจะทำให้หญิงสาวที่เข้าไปสิงอยู่ไม่รู้สึกอยากอาหารหรือกินอาหารได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อสบโอกาสแล้วปากที่สองจะปรากฏออกมาและใช้เส้นผมควานคว้าอาหารที่อยู่ใกล้มือมากินจนไม่เหลือ และหากไม่ได้กินมันจะส่งเสียงกรีดร้องออกมา ตามตำนานเล่าว่าผีสาวสองปากเกิดจากหญิงสาวใจร้ายคนหนึ่ง ที่ปล่อยให้ลูกเลี้ยงหิวโหยจนต้องอดตาย ในขณะที่เลี้ยงลูกของตนเองนั้นอยู่ดีกินดีอิ่มหนำสำราญ เมื่อลูกเลี้ยงตายจึงกลายเป็นวิญญาณมาสิงเข้าร่างหญิงสาวเพื่อแก้แค้น และตำนานหรือเรื่องเล่านี้ก็ได้ถูกดีไซน์เป็นโปเกมอนที่ชื่อว่าคุชีสนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีปากขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง และดีไซน์ร่างเมกาของมันก็ยิ่งดูเหมือนเส้นผมที่กำลังควานหาอาหารตามเรื่องเล่าของผีสาวสองปากตนนี้เลยนะครับ ตำนานเรื่องที่ 5 ครับ โกเลมแห่งปราก โกเลมแห่งปรากขึ้นชื่อว่าเป็นโกเลมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยนะครับ ตามตำนานเล่าว่ามันถูกสร้างขึ้นจากดินเหนียวในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 โดยยูดาโลอีเบนเบซาเลล ออกเสียงผิดขออภัยนะครับ ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าแรบไบหรือผู้สอนศาสนาแห่งกรุงปราก เพื่อใช้ในการปกป้องชาวยิวที่อาศัยอยู่ในกรุงปรากจากการถูกกดขี่โดยจักรพรรดิโรมัน ซึ่งมันถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมาด้วยอำนาจของเวทมนต์นะครับ ทำงานได้เพียงแค่ตามคำสั่งเท่านั้น ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง และดูเหมือนว่าโกเลมตัวนี้จะโหดเกินไปนะครับ จนจักรพรรดิโรมันต้องขอร้องให้ยกเลิกการใช้งานโกเลม เพื่อแลกกับการสิ้นสุดการกดขี่ข่มเหงเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ลือกันว่าหลังจากที่โกเลมตัวนี้ถูกปิดใช้งานไปแล้ว มันก็ยังคงถูกเก็บอยู่เอาไว้ในห้องใต้หลังคาของโบสถ์โอนิวซินากอกในกรุงปรากประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับ และตำนานหรือเรื่องเล่านี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโปเกมอนที่ชื่อโกลูกนะครับ สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเจ้าโกลูกนั้นมีดีไซน์มาจากโกเลมแห่งปรากก็คือมันเป็นประเภทดินกับผีนะครับ เพื่อสื่อถึงดินเหนียวและก็ความลึกลับ และรอยบากตรงหน้าอกก็ยังดูเหมือนโกเลมแห่งปรากที่มีรูปปั้นตั้งอยู่ที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กด้วยนะครับ ตำนานเรื่องที่ 6 เทงงุ เทงงุนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานของญี่ปุ่นนะครับ โดยเชื่อมันว่ามันมีภาพลักษณ์ของปีศาจร้าย และมักจะสร้างพายุเข้าโจมตีผู้คนเสมอๆ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนั้นก็เป็นประเทศที่ถูกพายุถล่มบ่อยครั้งนะครับ ตามความเชื่อแล้วเทงงุจะอาศัยอยู่ในป่าลึก ว่ากันว่ามันเป็นปีศาจที่คาดเดาไม่ได้ ตามเรื่องเล่ามันมักจะมีพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยาก บางครั้งมันจะลักพาตัวเด็กๆไปทิ้งไว้ในป่า และเฝ้ามองเด็กที่หลงทางอยู่ในป่า แต่บางเรื่องเล่าผู้คนก็บอกว่าเมื่อใดที่หลงป่าให้ขอร้องให้เทงงุช่วย แล้วมันจะสามารถนำทางออกมาจากป่าให้ได้ ตกลงก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นปีศาจที่ดีหรือว่าไม่ดีกันแน่ และตำนานหรือเรื่องเล่านี้นะครับ ก็ได้ดีไซน์มาเป็นโปเกมอนที่ชื่อว่าไดเทงงุนั่นเอง แค่ชื่อก็ใช่แล้วนะครับ ไดเทงงูนั้นถ้าเราไปดูท่าที่มันสามารถใช้ได้ในเกมนะครับ มันจะมีท่าเกี่ยวกับลมพายุถึง 4 ท่าเลยทีเดียว ได้แก่ Leaf Tornado Air Cutter Whirlwind แล้วก็ Hurricane นะครับ ตำนานเรื่องที่ 7 กัปปะ กัปปะเป็นผีญี่ปุ่นชนิดหนึ่งนะครับ จัดอยู่ในจำพวกพรายน้ำ กัปปะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างออกไปตามแต่ละความเชื่อ แต่โดยรวมแล้วกัปปะจะเป็นส่วนผสมของสัตว์น้ำหลายชนิด เชื่อว่ากัปปะมีส่วนสูงเพียง 3-4 ฟุต มีผิวหนังสีเขียวหรือสีน้ำตาลกระดำกระด่าง มีเมือกลื่นคล้ายสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นิ้วของกัปปะมีลักษณะคล้ายกับกบ คือมีผังผืดเชื่อมต่อกันเพื่อใช้ในการว่ายน้ำ ใบหน้าและปากของกัปปะแหลมยาว มีจะงอยปากงุ้มที่แข็งแรงและคมมาก บนกลางศีรษะจะแบนราบเหมือนจานไม่มีเส้นขนหรือผม แขนขาของกัปปะจะยาวและยืดหยุ่นได้ เป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ตามหนองน้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆ เชื่อว่าอาหารที่กัปปะชอบก็คือแตงกวานะครับ มีเรื่องเล่าว่าหากชายใดแก้ผ้าลงเล่นน้ำนะครับในแม่น้ำอาจจะโดนกัปปะดึงของลับได้ เพราะมันเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเป็นแตงกวา นี่ถ้ามันดึงแรงๆนี่ก็เป็นหมันได้เลยนะครับ และเรื่องเล่าหรือตำนานนี้ก็ได้ถูกนำมาออกแบบเป็นโปเกมอนที่ชื่อว่าลุมปัปป้านั่นเอง และนอกจากนี้นะครับตัวลุมปัปป้าก็ได้ถูกออกแบบมาจากการเต้นลุมบ้าด้วย เป็นการผสมผสานนะครับ จึงได้เป็นโปเกมอนกัปปะที่เต้นลุมบ้านั่นเอง ตำนานที่ 8 Hopkinsville Goblin เรื่องของ Hopkinsville Goblin นั้นเป็นเรื่องที่ยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นข่าวใหญ่โตในอดีตเลยทีเดียว เรื่องมันเกิดในฤดูใบไม้ร่วงในวันที่ 21 สิงหาคมในปี 1955 นะครับ ตอนเย็นหลังครอบครัวตระกูลซัตตันนะครับ ซึ่งมีสมาชิกเป็นผู้ใหญ่ 5 คนและเด็ก 7 คน ได้ร่วมรับประทานอาหารเย็นในบ้านของพวกเขา ซึ่งตั้งอยู่ในฮอปกินส์วิลล์ เคนตักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด มีตาที่เรืองแสงในที่มืด ขายาว หูยาว มีกรงเล็บ และมีส่วนสูงประมาณ 1.2 เมตร และมันยังมีความสามารถลอยตัวได้เองโดยไม่มีปีกหรืออะไรคอยช่วยเหลือ สมาชิกในบ้านโต้ตอบสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ด้วยการใช้ปืนยิงสกัดกั้นพวกมันไว้ เพราะมันพยายามบุกรุกมาที่กระจกหน้าต่างกับประตูบ้านนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากระสุนจะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย หลังจากการยิงสกัดกั้นราวๆเกือบ 4 ชั่วโมง มันก็หายตัวไป หลังจากนั้นครอบครัวซัตตันก็ไปแจ้งความนะครับ และตำรวจก็มายังที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบร่องรอยนะครับ ว่ามีการบุกรุกอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่คุกคามครอบครัวซัตตันนั้นคืออะไรกันแน่ ว่ากันว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีหลายครอบครัวเลยทีเดียวที่โดนมันบุกรุก จนถึงขั้นบางคนเป็นโรคประสาทไปเลยก็มี ส่วนภาพสเก็ตนี้ก็มาจากคำบอกเล่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกตีพิมพ์ตามสื่อต่างๆนะครับ เป็นข่าวดังมากๆเลยในยุคนั้น และเหตุการณ์นี้นะครับก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโปเกมอนที่ชื่อว่ายามิรามินั่นเอง จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของมันนั้นดูคล้ายกับภาพสเก็ตนะครับที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้บอกเล่าออกมา ซึ่งผมคิดว่ามันต้องเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกแน่ๆเลยครับ และร่างเมกาของยามิรามินั้นก็ดูเหมือนว่าจะดีไซน์มาจากความสามารถของมันนะครับ ที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่ามันสามารถกันกระสุนได้ทุกอย่าง ก็เลยดีไซน์คริสตัลเพื่อมาใช้ป้องกันซะเลย และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ8ตำนานหรือเรื่องเล่าที่ถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโปเกมอน และถ้าหากโปเกมอนมีดีไซน์มาจากตำนานของไทย ทุกคนอยากให้ตำนานไหนของไทยถูกนำไปใช้ในโปเกมอนบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย หากเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีครับ